นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
จูดี้
ว่าไงพี่เสือ
พี่ท้อว่ะพี่ฟาร์มทั้งวันเลยอ่ะเวลพี่ขึ้นน้อยมาก
เอาทำไมพี่ไม่ลองมาใช้บริการ BuddyFarm ล่ะ รับฟาร์มทั้ง King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมาย หรือไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux ด้วยนะ
ใช่หรอแล้วพี่จะเอาช่องทางการติดต่อมาจากที่ไหนได้บ้างเนี่ย
อ๋อ นี่เลย แฟนเพจ BuddyFarm แต่เดี๋ยวก่อน ทางเพจยังมีการรับกดผลไม้ปีศาจและมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ
โอเคก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะวันนี้เรามาอยู่ในช่อง AMKz นะครับ แล้วก็มาอยู่กับน้องไอเดียนะครับ
สวัสดีครับ
ฮ่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่น map นี้นะ วันนี้เราจะมาแกล้งน้องชายนะครับ น้องเบรกนั่นเองนะครับอ่าก็ต้องบอกแผนเนาะ
แผนวางแผนต้องวางแผน
เออก็แผนที่เราอันเนี้ยคือตอนนี้เราวางทีมงานแล้ววางตอนนี้มีทีมงานประมาณสองสามคนครับที่เราจัดไว้แล้วนะตอนนี้เขาละเขาแบบเขาไปเขาไปรอแล้วก็เหลือแค่พวกเราวันนี้เราจะมาเผา Robux นะครับ
ขับโรบัก
นี่ นะเผา Robux ไงทุกคนนี่นี่ไงตอนนี้ Robux เรามีพันสี่นะเออพันสี่เรานึกอยู่ว่ามันจะอัดคลิปแบบธรรมดามันไม่ได้ถูกไหมเอออัดคลิปธรรมดา
ไม่ได้มันไม่ได้ธรรมดามัน
มันไม่ได้ เออมันต้องมาแกล้งครับ เราก็จะมาทำ <laughs> นี่เลย เออ บอกแผนเราก็ซื้อไปด้วยแล้วก็บอกแผนด้วยแผนที่เราจะวางครับ ก็คือจะทำ Robux หายให้หมด แล้วประเด็นคือมันจะมีน้องอยู่สามคนใช่ไหมน้องสามคนที่รู้ ไอ ดี ของผมนะครับ ของผมเองนะ มีอยู่สามคนมีเจ้าหมากกล้วย เจ้าน้ำแล้วก็เจ้าเบรกครับที่รู้นะแต่ถ้าคนทุกคนไม่รู้จักก็เดี๋ยวแปะโลโก้ของ Roblox ไว้ให้แปะแปะประมาณนี้นะเออ แล้วก็แหละเราก็จะทำให้ Robux หายแล้วก็เดี๋ยวจะให้เราอยากรู้ว่าน้องเบรกอ่ะเขาจะทำยังไงครับว่าดูดิว่าเขาจะโยนขี้ให้เจ้าคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออผมผมก็อยากรู้นิสัยน้องตัวเองอะเนาะคือว่าน้องนิสัยยังไงเอออย่างเงี้ยเนาะอยู่กันมานานเลยเออแล้วก็เรามาเริ่มเรามาเริ่มแผนเลยดีกว่า แผนแรก <laughs> ซื้ออย่างไรล่ะใช่ไหมน้องซื้ออะไรนะน้องชายพี่ต้องซื้อ
ต้องเผาต้องเผา
เออ
บวกตัวบวกตัวบวกตัว
บวกตัวบวกตัว Robux ไปแล้วซื้อโอ้
บวก บวก
รวยเรามันช่างรวยซะเหลือเกินนะอ้าวโอ้ย
บวกบวกโชคบวกโชค
owner โอเคตอนนี้เราเหลือโอเคแล้วก็
ต้องรีหน้าพี่ต้องรีหน้า
คูณสองคูณสองอืมบอกเลยเสียงแบบเงินลดอะตื่นดึงแบบแล้วก็ auto click นี่เลยที่เราต้องการเสียงโอ้โหเสียงเช็คเงินขึ้นรัวๆนะครับ ทุกคนดูดิเอ้าไม่เห็นเป็น owner เลยวะอ๋อ owner แล้วโอเคเอ่อมันดูไงวะเลยอุ้ยอันนี้เหลือกี่
ไม่
Robux อะอ๋อถ้าซื้ออันนี้จะเหลือหนึ่งแปดเก้าถ้าซื้อ วี พี อะ วี พี พอปะ วี พี เดี๋ยวกี่ Robux อะเช็คเงินไงอะเหลือสามสามหก สามสามมันไม่พออ่ะมันไม่พอไปสามร้อย Robux อะสามร้อยสามร้อย Robux ซื้ออะไรดีไม่ซื้อหรอซื้อ lucky ดีกว่าเนาะ
ลักกี้ลักกี้ลักกี้เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า
ลักกี้
เออเพิ่มกระเป๋าไหมกระเป๋าเดี๋ยวจะได้เก็บตัวเยอะ
ตังค์หมดแล้วอะ
ๆโอเค
เอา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 แค่นี้กันเนาะเออจะเอาหมดเลย
โอเคแค่นี้กันแค่นี้
พอแล้วเนาะ
หมดเลยก็ได้พี่หมดเลย
โอเคเหลือแปดแปดแปด Robux
โอเค
พี่ซื้อแม่เหล็กมา
น่าจะพอละน่าจะพอละน่าจะพอละ
โอเคเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแปดสิบแปดโล <laughs> เหลือแปดสิบแปด Robux นะครับนี่เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูนะครับนี่นะ เหลือแปดสิบแปด Robux <laughs> อย่างน้อยเลยโอเคจากพันสี่พันสี่ what the fuck โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนกันเลยนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เริ่มแผนกันนะไปเราไปตัดตัดภาพกันทุกคนเจอกันโอเคเรามาเริ่มแผนที่เราวางไว้กันเลยนะครับไป
ตังหายไปในพริบตา
let's go
อ่าผมทำให้บอกว่าพี่ให้เรียกคนที่มีรหัสมาให้หมดนะ
เออ
โอเค
ดึงมาดิดึงมาดิพี่จำไม่ได้ว่ามีคนรู้รหัสกี่คนน่าจะสามคนป่ะถ้าพี่จำไม่ผิดมีหมากกล้วยไอเบกแล้วก็เจ้าน้ำถูกป่ะ
อืม
และเบกไปไหน
บอกว่ามันลงทันกันก่อนผมเลยบอกว่าเออรีบมานะเดี๋ยวผมลงไปก่อนอะไรอย่างงี้
แล้วทำไม Robux Robux พี่หายได้ไง
พี่เหี้ยเหลือแปดแปดแล้วเหมือนพี่เต้เป๊ะเลยรอ Robux ห้าวันใช้ห้าวิ
ไม่มีคนมีคนรู้รหัสพี่กี่คนสามป่ะถ้าจำไม่ผิดไอหมากกล้วยไอหมากกล้วยให้ล่าสุดถูกไหม
มายัง อ่า
ไอเบรกให้คนแรกไอน้ำต่อสองถูกปะพี่ยังไม่ได้
พี่อ้อมไลฟ์จอหน่อยเดี๋ยวผมจะดูว่า Robux พี่หายเพราะอะไร
หายเพราะอะไร
ก็จะดูอยู่นี่ไง
คือพี่ยังไม่ได้เข้าที่เห็นไอ้หมากกล้วยมันถ่ายรูปให้ว่า Robux เข้าแล้วใช่ป่ะหมากกล้วยหมากกล้วยถ่ายรูป
อืม ที่ผมทักพี่ไปที่ผมทักพี่ไปหกโมง
ไอ้ไอ้หมากกล้วยทักมาแบบอะไรวะหมากกล้วยทักมาว่า
ผม
ว่า Robux เข้าแล้ว
ผมขอเข้ารหัสพี่ก่อนละกันขอเข้ารหัสพี่นะ
แล้วเรามันจะหายไปไหนหมดซื้อเหรอมันซื้อหมดเหรอไอ้เบรกตัวอะไร
หรืออะไรอ่ะ
ฮะ มันจะซื้อเหรอ
เดี๋ยวนะพี่
แอนะ
หายไปหมดเลยเหรอ
แบบเห็นไอ้
กิโลอ่ะ
ไอ้หมากกล้วยมันมาบอกอ่ะมันเหลือแปดสิบแปด Robux นี่เหลือแค่แปดสิบแปด
แปดสิบ
แปด
Robux
แปด Robux
เออ
เฮ้ย
หมากกล้วยมันถ่ายรูปมาให้ดูอ่ะ
จากพันสี่เนี่ยนะพี่
แล้วมันแล้วเลย
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกพี่พี่เล่นฟีฟ่ากับไอ้ไอ้ไอเดียอยู่
ใช่ใช่
อืม
แล้วไอ้เนก็เข้ามาตอนแรกตอนแรกว่าว่าจะเล่นฟีฟ่าเสร็จแล้วไปเล่นเออช่วยเนไปเล่นทีนี้ไอ้หมากกล้วยมันเข้ามาพี่ Robux หาย Robux เขาถ่ายได้หายไปได้ไงคือล่าสุดไอ้หมากกล้วยมันยังถ่ายรูปให้ให้ดูเลยล่าสุดคือพันสี่ใช่ป่ะไอ้หมากกล้วย
ใช่ใช่ใช่พันสี่
พี่เติมมาพันสี่ใช่ไหม
ใช่พันสี่มีพันสี่กับอีกสาม
นิด
Robux ที่พี่เหลือไว้อะแล้วที่มีคนที่รู้รหัสพี่ก็เลยเรียกมามีเบรกหมากกล้วยมีน้ำถูกปะใครซื้อหรือว่าซื้ออะไรไปเอาไปทำอะไรเอา
โม่
Robux ไปทำอะไร
ซื้อ
เบรกเช็คดิ
พี่เติมมาพันสี่ใช่ไหม
พันสี่เป๊ะพี่เติมพันสี่เป๊ะร้านชื่ออะไรวะขอชื่อร้านดิ
มันมีอะไรแปลกแปลกแปลกมีเข้าผิดรหัส
คือ
เขินเลย
กูเล่นฟีฟ่าอยู่ดีสัตว์กูตกใจเลยหมากกล้วยส่งรูปแล้วมันจะหายไปได้ไงใครซื้อ
ชอบมาคือ
ความรู้สึก
ไอ้หมากกล้วย Robux เข้าเข้าประมาณกี่โมงไอ้หมากกล้วย
เห็นพี่เต้บอกว่าเข้าตอนประมาณบ่ายอะพี่
ไม่เงียบเนี่ย
เนี่ย
ชอบชอบพี่เต้ก็เข้ามาผมเหมือนกัน
เออพี่เต้บอกว่า
เนี่ยเนี่ย Robux เข้าเข้าอ่ะ
ตอนประมาณบ่าย
ไอ้เบรกพี่รับจอปะอันนี้ก็ห้าวันหกชั่วโมงเนี่ย
ผมเข้าไปดูแล้วพี่คืองี้พี่ Robux เข้าพันสี่ก็จริงนะแต่บอกว่าซื้ออ่ะมันซื้อไปพันหกยี่ห้าเว้ย
ฮะ
ซื้อไปพันหกยี่ห้า
มันซื้อยังไงอะ
มันจะซื้อที่อะไรไป
ไม่รู้
ไอ้เบรก
มันซื้อยัง
พี่ออมลองไปหน้า
ไป
ไงอะ
ลองลองไปเว็บ Roblox เดี๋ยวผมบอก
ดูชุดดิ ไปดูชุดดิ
พี่ออมไปเว็บ Roblox
เฮียกูจะเปลี่ยนรหัสอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะพี่ออมกดตอง
เอาเลยเนาะ
Robux
แล้วมันจะมันใช้ไปเท่าไหร่พันเท่าไหร่พันหกหรอ
ไม่รู้อ่ะ
พันหกหรือพันสี่
เกมคำนวณผิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
มีพันสี่สาม Robux เนี่ย
เหนื่อยนี้ซื้อปะ
พี่ออมเติมหน่อย
พี่ลองเข้ามาพี่ลอง จี พี Server
ถ้ามันไม่ใช่ใครก็เป็นพวกแกหรือเปล่าพวกแกหนึ่งในสามอ่ะเพราะว่าก็มี
ไม่บ้านะ
จะไปซื้ออะไรอะพี่
ก็มีพวกแกที่รู้ถูกปะมีเนี่ยพี่มั่นใจเลยมีแค่สามคนที่รู้ไอดีพี่ถูกปะที่พี่ให้อ่ะมีไอ้เพกหมากกล้วยน้ำไอ้หมากกล้วยเข้าไอดีพี่ล่าสุดหมาก
อืม
อือฮึ
กล้วยหรือเปล่า
แล้วผมจะไปซื้ออะไรอะพี่
พี่ออมกดตอง Robux พี่กดตอง Robux อ่ะแปดสิบแปดอ่ะเออกดเลย แล้วกดตรงนั่นแหละใช่อันนี้เช็คเนี่ยพี่เนี่ยอันข้างบนคือเข้าพันสี่แล้วใช่ไหมแล้วข้างล่างซื้อเป็นพันหกยี่หก
อ่าฮะ พันหกเหรอ
มันซื้อได้ยังไง Robux เก่าพี่หรือเปล่า
คุณเปิดโปรซื้อหรือเปล่า
ไม่รู้
เจ๊อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ไอ้เหี้ยคือคือมันมันมันเขาเรียกอะไรมันมันมัน Robux มันเพิ่งเข้าเข้าใจปะคือไอ้หมากกล้วยมันก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่า Robux มันเข้าพันสี่จริงไอ้หมากกล้วยมึงเอาไปซื้ออะไรถ่ายรูปมาเลยดิ
อะไรพี่
คนหนักจะได้กลายเป็นเบา
หาแล้วลูกโอเค
หนักอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูแล้วดูแล้ว
ผมก็นั่งเล่นเกมอยู่กับพี่เบรกเนี่ย
ทำไมรู้สึกมันยิ้มไปพูดไปเลยนะ
เราจะมาทีละคนแล้วกัน
นักสืบสืบออมสิน
พี่งั้นพี่ขอทีละคนนะได้ปะ
อืมได้ได้
จะคุยในนี้หรือว่าจะแยกห้อง
ในนี้ก็ได้
เออ
มันก็อยู่ในนี้หมดแล้วแหละ
เอาหมากกล้วยหมากกล้วยแกเข้าดีพี่ล่าสุดวันไหนก็ตอนที่เช็ค Robux ถูกปะ
อ่ะ หกโมงตอนที่ทักพี่อ่ะ
แล้ว Robux ตอนนั้นมันยังอยู่ใช่ปะ
อืมพันสี่สาม
พันสี่สามแล้วใครแล้วแกรู้ได้ไงว่า Robux พี่หาย
ก็น้ำบอกผมเมื่อกี้อะ
น้ำบอกเหรอ
น้ำบอกผมก็เลยเข้าไอดีไปเช็คแล้วก็เห็นว่ามันเหลือแปดแปด
ไอ้น้ำน้ำแกพิมพ์มาในดิสก็ได้
อืม
น้ำแกเข้าดีพี่ทำไมอะตอนนั้นอะ
ถือว่าน้ำเป็นผู้พบเห็นว่า Robux หาย
ไอ้เหี้ยมันมันมันจะมีใครเนี่ยเหี้ยกูปวดร้อนเลยอะเนี่ยไอ้เหี้ย Robux พันสี่แล้วกูจะบอกเมียกูยังไงเนี่ย Robux หายไอ้เหี้ยบอกว่า
เอาแล้ว
Robux หาย
เอาแล้ว
ที่รัก Robux หายขอตังค์เติมใหม่อย่างงี้หรอไอ้เหี้ยน้ำแก
น้ำบอกว่าอะไรนะ
น้ำบอกว่าอะไร
เข้าลิงก์วี
เข้าลิงก์วีบอลฟูดแล้วแกได้กดซื้ออะไรปะจะบอกกูต้องเข้าไปเช็คทุกเกมเลยอะเรียกมัน
บ้ากามันมันมีลายบอกอยู่นี่
ไลน์อะไรวะ
มันจะเป็นแบบรายรับรายจ่ายอะพี่
น้ำบอกไม่ได้กดอะไรเลย
Robux เข้า Robux ออกแล้วมันจะบอกด้วยว่าซื้ออะไรไปบ้างว่าเงินหายไปเพราะอะไร
มีด้วยเหรอ
แต่ผมจำไม่ได้ว่ากดปุ่มไหนอะ ลองกดลงมาหาดู <laughs> ผมก็พยายามกดหาอยู่ตอนเนี้ย
ทำอะไรกันเหรอ
คุยเรื่อง Robux ที่มันหายไปไหน
Robux หาย
กดซื้ออะไรเปล่า
ไม่คือ คือพี่เล่นฟีฟ่ากับไอ้นี่อยู่ใช่ปะแล้วทีนี้ไอ้หมากกล้วยมาบอกว่า Robux พี่หาย แล้วประเด็น
พี่ผม
ขอ
คือมัน
เจอแล้ว
ขอดูหน้า Roblox พี่หน่อย
หายวันไหน
ผมดูแล้วมันเจอตรงไหนตรงไหนพี่
เนี่ย
กด past กดตรง past สามสิบ day ให้เป็นอันน้อยที่สุด past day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 
พอเดพอเด
อาเต อ่ะ
พี่มีเซิร์ฟวีไว้ปะ
กดรี
หายไปพันสามอ่ะ
พี่พี่จำได้พี่มีพันสี่เนี่ยมันเป็นพันสี่สาม Robux หายไปเท่าไหร่วะ
แล้วพี่
พี่มีเซิร์ฟวีทิ้งไว้ปะล่ะ
อ่ะพี่ลอง
อะไรนะ
เซิร์ฟวี
เซอร์วีอะไรวะซื้อเซอร์วีเหรอ
มันต่ออายุเซิร์ฟวีเปล่า
พี่ก็มีแค่ Blox Fruits ไม่ใช่หรอกับเคาน์เตอร์อะ
มีแค่ Blox Fruits อย่างเดียวเลย Blox Fruits อย่างเดียวแล้วก็เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ยี่สิบ Robux เอง
มันมันไม่น่าหาเยอะหรอกถ้าเคาน์เตอร์อะ
ดูตรง inventory ก็ได้อะเผื่อไปซื้ออะไร
ผมพี่ผมรู้แล้วดู ผมรู้แล้วดูไอ้ตรงที่บอกซื้อไอ้ซื้อ
inventory พี่ฝั่งซ้าย
พี่พี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วว่าไอ้ตรงเทียบไอ้ซื้อว่าดูว่าซื้ออะไรไปผมเจอแล้วพี่ว่าดูตรงไหน
อืมตอบเมียก่อน ไหนวะ
ผมดูพี่
นี่เหรอซื้อ Robux เหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยแต่แต่มันเหลือแปดสิบแปด
ลองทำให้
Robux มันก็เกิน
พี่พี่บอกในไลฟ์ก็ได้พี่พี่อธิบายมาเลยพี่บรรยายมาเลยพี่นิดบรรยายเลยเดี๋ยวพี่ลองกดตามเอา
ให้ใครบรรยาย
ไลฟ์เลยแล้วกันง่ายๆผมตอนแรกผมมีหน้านี้ใช่ไหมแล้วผมก็กดไปตรงนี้แล้วก็กดมาตรงหน้าพี่
อ่ะ กดไหนนะนี่เหรอ
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะบอกว่าผมซื้ออะไรไปบ้างเนี่ย
my my friend เหรอ my feed เหรอ
กดไอ้ไอ้มาตรงนี้พี่ไอ้
ย้อนกลับ
กดเข้าที่หน้า
หน้านี้ นี่พี่หน้านี้
กดที่หน้าเข้ามันนี่อ่ะพี่
ไปที่ Roblox เหมือนเดิมพี่
นี่เหรอ
ไปหน้าไปหน้านี้
Robux ใช่กดกด Robux เหมือนเดิม
Robux นี่เหรอ
ถูกแล้วพี่
แล้วก็กดแล้วก็กดตรงนี้นี่ตรงตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้
อ้าว
ไอ้ตรงที่ผมบอกไปครับรอบแรกอะถูกแล้วนั่นแหละ
อ่ะอันนี้ถูกแล้ว
แล้วกด Robux แปดแปด Robux
แค่แปลหรือเปล่า
เนี่ยมันจะตรงเนี้ย
แล้วพี่ด้านขวาปรับเป็น
ไอ้ตรง summary
ทัจจะอันนั้นแหละ
ก็เป็น
นี่แหละที่มันหาย
กี่โมง
ก็ Anime Fighting นี่พี่ออมหลอกพวกผมหรือเปล่า
กูยังไม่ได้เข้าดีเลยกูยังกูเล่นฟีฟ่า
มันมีเวลาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็ว่าได้ไปเพราะ
เวลา
กูยังเล่นฟีฟ่าไก่เนี้ยอยู่เลยแล้วประเด็นคือ
Anime Fighter อ่ะ
อ่า
นี่พี่ลองเข้าไปดูใน
คือ
Anime Fighter
คือตอนที่กูจะซื้ออะ
ตัว
บอกตัวบอกตัว Robux ไปแล้วซื้อ
บวก บวก
รวย อืมบอกเลยเสียงแบบเงินลดอะต้องการเสียงรักกี้
เก้า
Robux
โอเค
พี่ซื้อแม่คือกูกะจะเหลือ Robux
สามทุ่มแปดนาที
กูกะจะซื้อกูกะจะเก็บ Robux ไว้ต้องการเสียงกูกะจะซื้อกูกะจะเก็บ Robux ไว้รัก
เก้า
กี้ กูกะจะซื้อกูกะจะเก็บ Robux ไว้ Robux
โอเค
พี่ซื้อแม่ สักห้าร้อยหรือหกร้อยเพื่อที่เอาไว้เติม game pass Blox Fruits แล้วก็ Blox Fruits มันจะร้อยห้าสิบ Robux ถูกปะ แล้วเคาน์เตอร์บอกอีกยี่สิบ Robux มันก็จะไม่พอไง ไอ้ที่มึงรอซื้อทั้งหมดเลย
หายตอนสามทุ่ม
สามทุ่มหกนาทีเอ๊ะ
ไอ้มาร์คดูดิไอ้มาร์ค
สามทุ่มก็ตอนพี่เล่นฟีฟ่ากันไม่ใช่เหรอฮะ
ดูดิไอ้น้ำทักมาบอกมึงตอนกี่โมง
กี่โมง
เดี๋ยวกูดูก่อน มันบอกประมาณ ทุ่มสามทุ่มยี่สิบอ่ะ
น่ะห่างกันยี่สิบนาที
ประมาณสิบสี่
สิบถึงยี่สิบ
สิบสี่นาทีประมาณสิบถ้าเป๊ะๆก็สิบสี่นาที
ห่างกันเล็กน้อย เนี่ยพี่หายตอนอ่ะปัดเป็นสามทุ่มสิบนาทีเลย
อ่ะ
ห่างกันยี่สิบนาที
ห่างกันสิบนาทีอะพี่ จากน้ำมาบอก
เอ๊ะเราแล้วใครเข้าดีพี่ล่าสุด
ก็น้ำน้ำแล้วก็บอก น้ำเข้าไปบอกไอ้มาร์ค
ก็น่าจะน้ำอ่ะ
ใช่
แล้วแกคิดว่าใคร
ส่วนผมตั้งแต่ที่พี่ให้ผมลบเพื่อนอะผมก็ไม่ได้เข้าอีกเลยเข้าล่าสุดตอนที่ผมขอพี่เข้าเมื่อกี้เลย
อืม ไอ้ ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ยโนนิมัส
เป็นคนสร้างมั้ง
เป็นไอ้นี่คนสร้าง ไม่คนสร้างก็กลุ่มอะ
ไอ้เหี้ยแม่งแล้วแบบ ซื้อเหี้ยอะไรไปบ้างเนี่ย โอ้โหเว้ยไม่เด็ก
ของจากเอมิเนอนิเมะไฟเตอร์
เหี้ย ไม่เด็กกูไม่อยากซื้อเหี้ย
มันมีวิธีอันอยู่ปะถ้าจะไม่ผิด
ไม่พี่ไม่ได้ถ้า
มีเหรอ
ถ้าไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเอาเงินกลับคืนอ่ะโดนแบนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไอ้กับคืนโดนแบนอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกเหมือนมีวิธีแก้อยู่เหมือนบอกฟุตเคยบอกวิธีอยู่มัน
เออใช่
มันมีครั้งหนึ่งเหมือนบอกฟุตเคยเจอปัญหาคล้ายๆเนี่ย ปัญหาเขาเรียกอะไร จู่ๆ game pass หายมันมีวิธีดึงกลับคืนอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้พวกนี้มันนับเปล่าไม่น่านับหรอก
ไม่นะแบบอันนี้ game pass เราได้มาแล้วเหมือนเราซื้อเองกับมืออ่ะประมาณนั้นแหละมันไม่ได้
อืม
ใช่ใช่แต่บอกฟุตก็เคยเจอปัญหานี้สำหรับคน game pass หายให้กดไปกดเขาเรียกไงกดรับใหม่ได้
อืมอืมอืม
เก่าๆเลยปีกว่าๆแล้ว
เก้าโมงอันนี้
แล้วทำไงอะ?
อันนี้เก้าโมงหกนาที
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เก้าโมง
สามทุ่ม
<unintelligible>
สามทุ่มสามทุ่ม
เออลืมกูขอโทษ
สามทุ่ม สามทุ่มมันเป็นพี
อันนี้สามทุ่มสามทุ่ม
เอ็ม
น้ำบอกสามทุ่มยี่สิบ หายสามทุ่มสิบ
มันหายแล้วนะ หายไปยี่สิบนาทีเลยเหรออันนี้อันนี้กี่ทุ่มสี่
สามทุ่มสิบ
ทัก
สี่ห้าเราอีก
ไอหมากกล้วยแกเข้ามาหาพี่ตอนไหน แล้วไม่ไม่
อะไรหมายถึงอะไร?
แล้วไอ้เหี้ยแล้วแล้วประเด็นคือใครซื้อ
ก็ไม่ได้กะจะโบ้ยหรอกนะแต่ผมอ่ะอันนี้เป็นความคิดของผมนะเป็นน้ำเนี่ยมันห่างกันสิบนาทีเอง ก็ไม่ได้กะจะโบ้ยหรอก มันก็มาจากความคิดของผมเองเลยนะ
คนเข้าล่าสุดน้ำถูกปะ น้ำเป็นคนมาบอก
ใช่
ไม่ใช่ Facebook ซะด้วยที่มันจะเช็คได้ว่าใครเข้า
น้ำเป็นคนรู้คนแรก
ไอ ดี เนี่ยเข้าได้พี่ได้เปิดนะป่ะ
ใช่ คือคือคือ
อีเมลอ่ะอีเมลมันจะบอกอยู่ว่าแบบเหมือนมี user ใหม่เข้าเครื่องใหม่นะ
เออไม่พี่ไม่ได้นันไว้ไม่ได้เปิดไว้ คือประเด็นอะมีคนรู้ไอ้ดีพี่อยู่สามคนถูกปะมีไอ้หมากกล้วยไอ้เบกไอ้น้ำสามคนหลัก เอาเรายึดไว้สามคนหลัก ว่าพี่มั่นใจว่าพี่ไม่เคยให้ไอดีใครนอกจากสามคนนี้
อืมอืม ก็ถูก
แล้ว Robux หาย มันไม่ได้หายไปไหน ไอ้เหี้ย game pass มันเลย
อืม
แต่ถามว่ากูเล่นไหมกู ก็เล่นอ่ะ ไอ้เหี้ยแต่แต่บางอย่างกูก็ไม่อยากได้ไอ้เหี้ยอย่างไอ้เหี้ยเนี่ย คือถ้ามึงซื้อ วี พี ให้กูกูจะขอบใจมาก
เรียบร้อย แล้วไอ้เล็กดูดทำอะไรได้พี่ผมไม่เคยเล่น
ดูดเงิน
มัน ดูดตังค์แค่นั้นเอง
โง่ๆอืม
<laughs>
เอาจริงเวลา เอ เอฟ เค เราก็ยืนใกล้ ๆ ตัวมันอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้หรอก
นั่นแหละ หมากกล้วยเบรกน้ำ จะลองดู เออ มันจะตาม ไอ้เหี้ยเรา ยังไงเดีย ใจคิดว่าไง
ไม่เลย
ใจคิดว่า
ไม่รู้พี่ลากค่าหัวอยู่
สวย
ช่วยได้เยอะเลย
น้าแกเอาไปซื้ออะไรหรือเปล่าหรือว่าเบรกเบรกซื้ออะไรเปล่า เบรกแกไปซื้อ
ไม่ผมไม่ได้เข้าเลยผมเล่นเบสบอล
สารรูปมาแบบนี้
เออถ้าเวลานั้นพวกผมเล่นเบสบอลอยู่เลย
งั้นเราคงมีเจ้าน้ำ ที่ไอเบรกบอก น้ำเหรอ
อืมอืมน่าสงสัยสุดแล้วอะ
ไม่ผมไม่ได้บอกพี่ผมแค่ มันมัน
มันแบบเวลาใกล้กันอะไรนะพี่
สถานการณ์มันพาไปอย่างนั้นอ่ะ มันมันเป็นน้ำอะสถานการณ์พาไปอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ไม่งั้นแล้วตอนนั้นพวกผมก็เล่นกันอยู่ไง
ใช่ ผมก็เพิ่งเข้ารหัสพี่ตอนที่ผมอันนี้แหละ ตอนที่ผมขอพี่เมื่อกี้อ่ะตั้งแต่ที่ให้พี่ลบกันผมก็ไม่ได้เข้าอีกเลย
จริงๆ เอาจริงพี่พี่ก็เชื่อใจสามคนด้วยที่ว่าว่าแบบมันเออมัน ไม่ได้ไปซื้ออะไรแต่แต่มันหายไปแล้วอ่ะเข้าใจปะ
อืมอืม
มันหายไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยทำไงอ่ะ ก็ต้องหาคนผิดอ่ะถูกปะล่ะ
อืม
เอาไงเบรก
ไม่รู้อ่ะ
กูต้องเปลี่ยนรหัสแล้วสินะ
ใช่ ทุกครั้งที่มีคนเข้ารหัสพี่พี่ก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
แล้วเบรก
แล้วพี่ก็หาโน้ตมาจดไว้เอา
แล้วเบรกมี
กันลืม
อะไรจะพูดกับ ครั้งสุดท้ายที่ Robux หายไหม
ไม่มีแล้วพี่ ผมก็ไม่ได้อะไรบ้างนะ มันไม่ใช่ Robux ผม
อ่ะ อ่ะไอบี
โอ้ยโคตรเหี้ย
ไอบี
โอ้โห
เหี้ย
<laughs> แล้วผมทำไงอะผมไม่ใช่คนจ่ายอ่ะ
เออ
แจ้ง support ไหมอะไรเงี้ยแจ้ง
อ๋อ
support ไหม <chuckles>
ผมผมก็มีจะพูดบ้างหรอก
ว่าเป็นมึงแน่เลยเบรก มึง
เอ้าทำไมวะ
เอ้ยมันมีมึงที่ไปใช้ Robux กูไง
<laughs> ผมจะใช้ทำอะไร
เอออยากได้
เออ
แบบนั้นผมก็ไม่
โลกูนไม่ใช่เหรอ
เออหมา
เล่น
เราอ่ะ
กล้วยก็เห็นด้วยเดี๋ยว
เออ
ผมไม่เล่นพี่อย่าโม้ผม
อยากได้เซอร์วี่โลกูนไม่ใช่เหรอมึงหรือเปล่า
ถ้ากูอยากซื้อวีโลกูนทำไมกูถึงไม่ซื้อโลกูน
มึงแบบซื้อไม่ทันอะไรอย่างงี้เปล่านะ
จะทำอะไรอ่ะต้องแปดสิบแปด
ถึงห้าสิบโลบักอะไรอะ
Robux มันห้าสิบ Robux เอง
หลับพอดีเลย
ก็ก็ซื้อได้ปะล่ะ
อืม
<laughs> ก็ซื้อได้แต่กูไม่ซื้อไง
เนี่ยดูอะไรนะชื่ออะไรนะไอ้สุกัสมันยังเห็นด้วยเลยดู
อ่ะเบรก ครั้งอ่า
ดู
ต่อไป Robux เอ้ย ถ้าเติมอีกก็
ไม่
แต่รูปมาแบบนี้เบรก
ไม่
จะไปตามตัวมาเดี๋ยวนี้
ผมเพิ่งไปนอนมา
เออ
เพิ่งไปนอนมาแต่เมื่อกี้บอกไปเล่นเบสบอลนะ
ก็ใช่ไงก็นอนแล้วค่อยเล่นเบสบอลไงก็ถามไปมากูผมมาเลทจะตาย
เฮ้ย ทำไมแกถ้าทำไมแกมันย้อนแย้งจังวะ
เออ
ย้อนแย้งยังไงวะ
เมื่อกี้แกบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้แกเมื่อกี้แกบอกว่าเล่นเบสบอล
มึงมึงสับสมองเล่นเกมวะเนี่ย
แล้วก็ผมบอกก่อนที่ผมจะเล่นเบสบอลไงผมก็นอนไงนอนปุ๊บก็มาเล่นเบสบอล
แล้วก็บอกว่านอน
เฮ้ย
ว่าทำไมโกหกเหมือนตอนเล่น Among Us เลยวะ
เออ
ไม่จริงอ่ะผมโกหกจริงนะ
มึง impostor ปะเนี่ย
ไม่ได้ซื้อโว้ย
มั่นใจในตัวเองแค่ไหน
สุดๆเลยเพราะผมก็
กี่เปอร์เซ็นต์
อยู่รหัสตัวเองอยู่แค่สองรหัสบอกเลยว่าร้อย
กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า
ร้อยเต็มหมื่น
ถ้าสมมติพี่จับได้ปุ๊บว่าเป็นแกพี่เตะ
อ่าจับจับมาจับมาผมมั่นใจสุดๆเลย
พี่เตะจะออกจาก Discord แล้วก็จะด่าด้วยโอเคปะ
ผม ได้ได้เลย
พี่พี่เตะมาจากไกลพี่
แกมั่นแกมั่นใจแค่ไหน
ผมไม่ใช่อมองอัดแน่นอนผมไม่ใช่ impossible
แกมั่นใจแค่ไหน แกมั่นใจตัวเองว่าแกไม่ทำมากแค่ไหน
โคตรของโคตรสุดเลยอ่ะ
และแก
ยืนหนึ่งกับความมั่นใจเนี่ย
คิดว่า และแกและแกคิดว่าเพราะอะไรถึงถึงไม่ใช้ Robux พี่
ก็ผมไม่ได้เข้ารหัสพี่เลย <laughs> ล่าสุดก็ถ้าไม่นับเมื่อกี้อ่ะถ้าไม่นับเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปตรวจก็ล่าสุดก็รอลบเพื่อนนั่นเลย
อืม ไอเบรกแล้วแกมีอะไรพูดเรื่องแบบรู้ทางคนอื่นแล้วก็มีอะไรจะบอกแบบเวลาโดนเกลียนแบบนี้ไหม
ครับ แล้วก็ ผมก็โดนไปแล้วรอบนึงอะนะพี่
ไม่ไม่ไม่
เท่าไหร่เชียววะ
ไอเบรกมีอะไรจะบอกกับคนดูวะว่าเรียนเกรียนอะไรเงี้ย ต้องมีวิธีการป้องกันไงเบรกไหนบอกดิ
เออสักข้อข้อ
ก็วิธีวิจัยก็น่าสนใจนะที่คนเข้านี่คนเข้ารหัสแล้วมันจะแจ้งอีเมลอะแต่ว่ามันก็น่ารำคาญไปเยอะเลย
นิดนึง
อืมนั่นแหละ
เพราะเพื่อนผมก็เข้ารหัสผมตลอด
น่ารำคาญสุดๆเลยพี่เปลี่ยนเครื่องไปเปลี่ยนเครื่องมาก็น่ารำคาญอีกเหมือนกันอะ
ใช่
ใช่ ผมก็ ถ้าปลอดภัยมากๆมันก็ต้องเปิดอะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรเบรก
อย่ามอบรหัสให้คนง่ายเกินนะครับ
อืมก็ไป ก็แค่นี้แหละ
ปิดคลิป
ไปคลิปอะไรเบรก ไปคลิปให้พี่ดิให้เบรก
อะไร
ไปคลิปให้พี่ดิ
พี่จ่ายนี้เขาสมรู้เราคิด
ไม่ใจไม่ได้รู้
โดยไม่ได้นัดหมาย
ไม่ใจไม่ได้รู้เลยนะ
อะไรอะเห็นเห็นเออแชร์หน้าจอกันอยู่ก็เลยเข้ามาดูอะ
เบรกมึงเกรียน
อืมไม่ได้เกียน
เราเล่นแล้วกูไอ้นี่เฉย
อาคลิป
ใช่กูไม่มีอะไรทำหาคอนเทนต์
ดีนะเนี่ยที่ผมเอาไปจริงๆอย่างน้อยผมก็รอดตัว
กูรอดตัว
รอดตัวพี่อัดคลิปเลยแหละ
เบรก
อะไร
เบรกเรื่องนี้ต่อให้รู้ว่าอะไร
แย่
เรื่องนี้ต่อให้รู้ว่าอะไร ไอ้เบรกเบรกเออพี่จะบอกว่ามีเซนก็รู้
ก็ว่าเลย
น้ำก็รู้ไอ้หมากล้วยตัวดี
แบบ
เฮ้ย
ก็ว่าแล้วทำไมแบบมันไม่เอาพอดีว่าผมกำลังจะโดนแกล้งด้วย
ไอ้เบรกผู้สวมรู้ผู้ ผู้สวมรู้ร่วมคิด หมากล้วย
เฮ้ย ทำไมมากูคนเดียวอ่ะ
พี่ ยอมผมจะบอก
อ้าวผมก็ไม่รู้นี่หว่า
ไอ้ เบรกปิดคลิปหน่อยเบรกปิดคลิปให้พี่หน่อยเดี๋ยว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมเขินแล้วเนี่ย
ดังๆดิเฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ยขำ
ผมเริ่ม
โอเคใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกอยากให้แกล้งใครอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็ เดี๋ยวก็จะหาอะไรแกล้งๆคนในดิสเนาะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครได้นะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า คอมเมนต์กันด้วยนะถ้าชอบนะบ๊ายบาย
ยอม
บาย
เดี๋ยวรอ